ให้เจ๊แดงลองโทรอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อาจสิบ่ได้ยินอาจสิบ่สะดวกก็ได้ ก็รับ เคยโทรไปครั้งหนึ่งเพิ่นก็บ่ได้รับแต่ว่าเพิ่นโทรมา ก็ได้รับก็ได้คุยกันอยู่ ฟัง
เพิ่นก็ให้ถึงมางวดสองงวดแล้ว
มันให้ถึงมา
แต่ว่าเจ๊แดงก็บ่ได้ลง
บ่ได้ลงบ่ได้
แม่
บ่ได้ลงให้เพิ่นเพราะว่ามันหลายอาจารย์ซะเหลือเกินนะฮะ
อืม อืม
นะเดือนสกาวก็สิเว้า
ค่ะ
ปูย่างตลาด
ปูเพิ่นอยู่ย่างตลาดเนาะค่ะท่านผู้ชม
เนาะ
ไปกับป่วย
มื้อนี้ก็
คำนะคะท่านผู้ชม
กลับมาจากต้นโพเงินโพทองแล้วเนาะ
ฟัง
แต่เพิ่นบอกว่ามันบอก47
ฟังเดือนสกาวสิบอกหยังสู่ฟัง
บอกเพิ่นบอก47อ
เพิ่นบอกเลขสามตัวอยู่แต่ลืมแล้ว
เพิ่นบอก47แต่ว่า ในระหว่างที่โทรได้เฮ็ดคลิปแล้วก็เลยเฮ็ดเลย <laughs> ก็เลย
ฟังเดือนสกาวต่อเลยท่านผู้ชม
สิเว้าเรื่องต้นเงินต้นโพโพเงินโพทองให้ฟัง เนาะ งวด นี้ล่ะ นะไปทุกเที่ยก็บ่เคยผิดหวังจักเที่ยนะท่านผู้ชมก็ เอาพิจารณาไว้เป็นแนวทางกันแล้วกัน แต่ว่าบ่ได้บอกให้เชื่อแต่ว่า มันเป็นเรื่องจริงเนาะสำหรับตัวเดือนสกาวแล้วก็ คิดว่ามันก็ ทั่วความบังเอิญล่ะมั้งเอาเนาะ สิว่าบังเอิญก็ว่าบังเอิญไปว่ามันถือซื่อว่ามันเลขมันถือซื่อ
ค่ะ
เนาะแต่ว่าปรากฏว่าไปยามใดได้ เลขมาทุกครั้ง
ค่ะเรื่องบังเอิญเรื่องบังเอิญถือสามตัวสองเทือละท่านผู้
เลข
อ่า
ชม
ถือ
แต่เจ๊แดงยังบ่เสีย
บ่มีไผเสียบ่ได้เฮ็ดให้ไผเสียมันเมื่อถึงมือมาแต่ว่าเลขมันก็เข้ามาทุกงวดแต่เดือนสกาวก็บ่ได้ซื้อจักเที่ย งวดนี้ก็เลยสิมาเอามาบอกแฟนคลับ แต่ว่าเดือนสกาวคือสิบ่ได้ซื้อดอก นะ ก็เลขมันก็ลงไปแล้วเนาะก็ มื้อนี้ไปล่ำ ว่าแอดมินเฮาเพิ่น
ไปเบิ่งเต็มๆในคลิปเจ๊แดง
มดชาแนลได้นะคะท่านผู้ชม
สีนกฝากสีนกด้วยมื้อนี้วันเสาร์มานำกัน
เพิ่นก็เลยเพิ่นมาวันเสาร์ เพิ่นก็มาครบทีมก็เลยอยากให้เพิ่นได้ทำข่าวทำคลิปก็เลยพากันไปวันพระมื้อนี้วันพระเด้ไปต้นโพเงินโพทองก็ไปล่ำถวายเพิ่นล่ำถวายเพิ่นก็ ลงมา เราบัดนี้ก็ได้เลขมาเลขได้มานี่3โตตลอดเลย นะฮะวันนี้ก็ได้มาแล้วก็คือ คิดว่าน่าจะเป็น689กับ589นะวันนี้ ก็เลยอยากบอกแฟนคลับทางบ้านเนาะ ก็คือ
เดี๋ยวแม่ป้าโทรกลับเด้อ อยากอัดคลิปก่อนกำลังโหลดคลิปลง
กะ ก็คือ บ่ได้ แต่ว่าถือบ่ถือก็บ่รู้เด้อเนาะ
เอามาเป็นแนวทางนะคะ
แต่ว่าเอาว่าเป็นแนวทาง แต่ว่าก็สิบ่ได้ว่าเดือนสกาวคือสิบ่ได้ซื้อดอกบัดนี้นะก็จะเป็นแต่ผู้ให้
อืม
เพราะว่าซื้อบ่ได้ เนาะตอนนี้ก็สิพุ่นล่ะรอปู่เพิ่นมาอีกยามใดพุ่นล่ะจังสิได้หรือเปล่า แต่ว่างวดนี้คิดว่าน่าจะ689นะตอนที่ล่ำนั่นเขารู้สึกเนี่ยก็หาซะเหลือเกิน985หรือประมาณนี้ นะก็บ่รู้เด้ นะคะแต่ว่า 6กับ9ตัวเดียวกัน ที่แรกเขียน8แล้วเพิ่นสิมาขึ้นที่แรกเขียน9ก็เป็น9กับ8อยู่แล้วแต่ว่า ความรู้สึกอีกลึกๆนึงเนี่ยเพิ่นสิเขียน6ใส่นำ เพิ่นสิเขียน6ใส่นำเพราะว่าเขียนมาจังซี่แล้วปกติสิเขียนลงดิน มีรอบนี้ เพิ่นเขียนลอยอยู่กลางอากาศ เพิ่นเขียนเฮ็ดเป็นมือแบบ ลอยอยู่กลางอากาศเลยเฮ็ดนี่เด้รู้เลยเป็นสิว่าได้ว่าคือ8ให้เขาเห็นนะ8แล้วก็เฮ็ดมาจังซี่ แต่จังซี่สิเขียนจังซี่ก็บ่เขียนมันสิเป็น6คิดเดือนสกาวคิดว่า896หรือเปล่า869ประมาณนี้แหละแต่ว่าความรู้ความคิดนี่ที่เป็น6แน่นอน แต่ว่าเขียน8มือนี่เขียน8บัดนี้มันก็เรียกว่าใส่เก่า มันสิเป็น6แต่ว่าบ่ให้ไปเป็น6ให้มันเป็นเก่าตัวเก่า คิดว่าเป็น68ก็ได้98ก็ได้ เนาะงวดนี้ล่ะแต่ว่าเลขเพิ่นนี่ออกแน่นอน แล้วก็ เลขที่เขียนให้อยู่ดินนะก็สิเป็นขีดตรงกลางแล้วก็สิตอนที่เพิ่นพระแม่ธรณีให้มางวดก่อนมันให้38มางวดนี้มันให้1แล้วก็ขีดไปที่จังเลข7นี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นไปให้อยู่กลางๆแต่ในความนิมิตในความที่เดือนสกาวเห็นที่รับตาเนี่ยที่ มันนิมิตเห็นเลยเด้ ที่นิมิตเห็นนี่เป็นเลข1เป็นแสงออกมาเลยแล้วก็เป็นเลขคือ7นี่แต่เป็นงอเป็น4แต่ว่า
เป็นเจ็ดกับหัว
เป็น 7แต่ว่าเอาไปซื้อ17 11ได้ เด้อ แต่ว่า7กับ1ตัวเดียวกันแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่แบบคิดว่านิดเดียว แต่ว่ามันสิเป็นไงอยู่ ก็เลยว่าน่าสิเป็นว่า17กับ11นี่ล่ะ เลขที่เขียนอยู่ดีๆเนี่ยก็เลย ว่า แต่ว่านี่ก็เลยซื้อนี่ เลขแม่ธรณีให้นี่เป็นน่าจะเป็น17 17 7 11แต่ว่าเลขกันนี่ เลขปูที่อยู่ห้ามนี่มันให้ ถ้าไม่6 98ก็598นะ ก็คือการคิดว่าซื้อ98บ่ได้ก็ซื้อ กลับเอา
หกแปด
หาไปใส่ทั้งท้ายเอา6ไปใส่ทั้งท้ายจังซี่นะคิดว่า986ก็สิว่า985ที่สิบ่มักแล้วเนาะ แต่ว่าเลขมันสิออก89อยู่แล้วล่ะแต่ว่าเฮากับเฮ็ดเอาลักษณะที่แบบมันถึง3ตัวว่ายังไง แต่ว่าปอเปียเว้ามื้อเช้านี่ เพิ่นว่า89เทิงๆไปทั้งรถกูหา78เพิ่นบอกเลยว่า
เออเพิ่นว่าเนาะ
89อยู่เทิงๆที่แรกว่า 68ที่แรกเพิ่นบอก68ก่อน
เพิ่นว่า68หรือ86ที่แรก 68 เออ
แต่ว่าอาจสิเป็นไปล่างก็ได้แต่ว่า8กับ6 6กับ9ตัวเดียวกันพอดี89เด็กน้อยยังนับถึง100แต่ว่า89เพิ่นสี่เลยอยู่เทิงๆเพิ่นว่าจังซี่ ก็เลยว่าเอ้า นี่ล่ะมันเป็นเลขปูเพิ่นอยู่นำกันมันเลยมันก็เลย ซื้อกันได้ก็เลย รอบนี้ก็จะเป็นงวดสุดท้ายแล้วคือสิซื้อเลขปูแล้วคือสิซื้อบ่ได้อีกดอกเพราะว่าไปตั้งสัจจาไว้แล้วเพราะหันก็บ่ได้เลขตัวนี้ลงมาเด้ เพราะว่าเพิ่นเป็น เฮาเซิ้นเพิ่นมาเด้เพิ่นบ่ได้ลงมาเองคือจังเพิ่นอยู่จำพรรษาเด้ อันนี้คือเฮาเซิ้นเพิ่นลงมาเพิ่นเลยลงมาให้เพิ่นก็เลยมีข้อแม้ในนิดนึง <coughs> มันก็เลยเป็นการที่แบบคันกันหลายๆอย่าง
เดือนสกาวหามสึก
เนาะ ห้ามก็เลยตั้งสัจจาว่าต่อไปนี้สิบ่ซื้อเลขปู
โอ้97
แต่ก็สิเป็นแต่ผู้ให้เนาะ
97ปี
อิหยัง
77พรรษา
บ่
ปู่เพิ่นมรณภาพเมื่อวันที่9ตุลา
บ่อ่ะ
ใช่ไหม
ก็จะเปลี่ยนนี่
9 ตุลา97ปี77พรรษา
บ่โอ้ก็เรียนงาม
ปู่อันนั้น
ก็ไป77ได้ 11 ได้77ได้เนาะ
น้อมส่ง
ก็คือแล้วแต่ ผู้มัก
แม่
แต่ว่างวดนี้8มาล้านเปอร์เซ็นต์
หลวงปู่ใหญ่โกศลสิริ ทโล
8 มาล้านเปอร์เซ็นต์
นะคะท่านผู้ชม
โคราช
แต่ว่าจะเป็นบนเป็นล่างบ่รู้แต่ว่าเลขปู่คันคำมาก
สายธรรมยุทธ์
แต่ว่าปอเปียนี่ก็เสียปอเปียคือกันเพราะว่าเลขลูกไส้บ่เคยผ่านจักเที่ยแต่ว่าเลขเพิ่นจริงๆนะเพิ่นอาจสิให้ต่องวดคือ689เลขเพิ่นนะ
แม่นค่ะ
คิดว่ามันสิมาตัวนี้งวดก่อนเพิ่นให้ไว้398ไปยังคือถือ ก็เลขเพิ่นนั่นล่ะแล้วดวงพร้อม ดวงเจ้าของถือเลขถึง3ตัว เนาะ แต่คิดว่างวดนี้มันสิเป็น589แต่ว่าคันมันเข้าแก๊ปอีหลีมันก็สิเป็น689นี่ล่ะแต่ว่าเลขเพิ่นมันเอายาก แต่ว่าก็เลยว่าบอกให้ฟังว่าไป
น้อมส่งหลวงปู่สุนิพพานเจ้าค่ะ
บวง บ่ได้เป็นบวงสรวงดอกไปล่ำ แล้วก็
ลำขอพร
ล่ำขอพรแล้วบัดนี้เพิ่นก็ลงก็เลยเชิญเพิ่นลงมา เชิญ ท้าววิรุณปักษาลงมาเทพพญาแห่งนาคเพิ่นมา ให้เนาะ เลยเอามาบอกให้ฟังจักมันสิเขาบ่เขาเฮาก็เอาไปเป็น ก็บ่รู้แต่ว่าเลขเพิ่นนี่มันบอกว่าได้แต่สกาวก็อดบ่ได้มันจะบอกแต่ ระวังไว้เพราะว่าเดือนสกาวก็ซื้อคือกันอย่ามันสิมา895 896อันนี้ก็ตามความคิดหรอวะแต่ว่าเดือนสกาวเดือนแต่ว่าก็ซื้อไว้อยู่แต่ว่านี่ล่ะเป็นอย่างงวดที่แล้วมันถึงมาออก893แทนที่มันจะออก389มันก็เลยนี่ล่ะความของเฮาซื้อแล้วก็งวดนี้ก็เลยมันได้ซื้อไปแล้วแหม นะแต่ว่ามันก็สิออกอีกอยู่ในนั้นล่ะ8998อันหักออก 89คนน่ะ
หลานมีแฟนหรือยังครับ
เอ้า
ยังไม่มีค่ะ
หลานมีแฟนหรือยัง
ลูกหมดด้วยนะแม่นบ่
ยังไม่มีแฟนค่ะ
เอาท่านผู้ชม
<laughs>
เอาซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะท่านผู้ชมเราก็ได้ฟังเอ่ยเดือนสกาวเว้าไปแล้วเนาะค่ะว่า
พอ เขียน
เลขต้นโพเฮาได้มาตัวใดเนาะค่ะก็สิมี17กับ89เนาะค่ะ9 8กับ9ก็ตัวเดียวกันโอ้ยบ่แม่น
แฟน
6กับ9ซั่นดอกเอ้ยเว้าผิดซ้ำ
โอ้ ซื้อ68
6กับ9ก็ตัวเดียวกันเนาะค่ะกลับหัวเอาแล้วก็
เออ
ซื้อบนล่างก็ได้ค่ะ ตัวเลขเราก็ให้เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ
มันได้กระจับไปแล้วตั้งแต่ราคา 600 บักเดียวไปส่ง
แล้วก็โปรด พิจารณญาณในการรับชมแล้วก็พิจารณาตัวเลขให้ดีๆนะคะ
มันบ่ถือเลขจักเที่ยมันน่ะมันท้อมันวิ่งถิ่มเรามันว่า
สำหรับนกก็มีอะไรก็นำเสนอไปนะคะก็เจอเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ
มันอยู่น้ำดวง
เพราะว่าก็ช่วงนี้ก็ไปโรงเรียนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
บ่สร้างพลัง
กดติดตามให้ช่องนก Channel ด้วยนะคะ
เจ้าของเออ สร้างพลัง
มันคิดว่ามันเสียวไปมันสิได้
ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัว
เออมันไม่ใช่แต่
ลาไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
จะเอาอย่างเดียว ต้องมองใน